สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูเรนูอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ สามสิบสอง หน่วยการเรียนรู้เรื่อง ดอกไม้งามตา แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องดอกไม้งามตานั้น ครูมีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆ เป็นเพลงเกี่ยวกับดอกไม้ค่ะ แต่จะเป็นเพลงอะไรนั้น เราไปชมกันเลยค่ะ
แดดสาดส่องยามเช้า เราอยู่ในวงล้อม อากาศสดชื่นกลิ่นหอม อบอวลด้วยกลิ่นดอกไม้ มีความสุขเหลือเกิน พวกเราได้ปลูกดอกไม้ สีสันดูมากมาย เลินตาดอกไม้สวยงาม วันจันทร์ปลูกดอกไม้ให้เป็นทุ่งทานตะวันรอบบ้านเราปลูกดอกบานไม่รู้โรย วันอังคารผ่านไปวันพุธสายหยุดแบ่งบานท้ายครัวมองดูชื่นใจน่าดูชม พฤหัสแจ่มใสดอกไม้ต่างๆนานาทำให้วันศุกร์เบิกบานร้องเพลงให้ดอกไม้ ดอกมีกลีบเริ่มบานวันเสาร์สนุกสนาน วันอาทิตย์สุขสันต์สำราญนั่งชมดอกไม้ เรามาปลูกดอกไม้ ให้มีแต่ความสวยงาม เมื่อดอกไม้เริ่มบาน ได้ส่งกลิ่นหอมชื่นใจ มีความสุขเหลือเกิน พวกเราได้ปลูกดอกไม้ สีสันดูมากมาย เลินตาดอกไม้
ดอกไม้นอกจากจะให้สีสันกับโลกใบนี้แล้วนะคะ ดอกไม้ยังแบ่งประเภทออกเป็น ดอกไม้มีกลิ่น ก็จะมีทั้งกลิ่นหอม กลิ่นฉุน หรือกลิ่นเหม็นค่ะ และอีกประเภทหนึ่งก็คือ ดอกไม้ไม่มีกลิ่นนั่นเองค่ะ ดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม เช่น ดอกมะลิ ดอกกุหลาบ ดอกกล้วยไม้ และดอกบัว ส่วนดอกไม้ที่ไม่มีกลิ่น เช่น ดอกทานตะวัน ดอกอัญชัน ดอกเฟื่องฟ้า และดอกชบาค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อและลักษณะของดอกไม้ไปแล้วนะคะ ต่อไปนี้เรามาดูวิธีการดูแลและช่วยให้ดอกไม้ที่บ้านของเด็กๆ เจริญเติบโตออกดอกผลิบาน และมีสีสันสวยสดงดงาม โดยการพรวนดิน รดน้ำ ใส่ปุ๋ย และให้แสงแดดหรือร่มเงาค่ะ
สำหรับวันนี้คุณครูขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้า บ๊ายบาย